สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นไงครับผมสมกับการนอนดึกไหมฮะ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ครับผมเกมนัดนี้ ไม่คิดว่าจะแพ้เละเทะขนาดนี้ครับผม 3-0 เดี๋ยวจุดโทษด้วยโดนใบแดงตามสเต็ปฮะ ก็คอนเซปต์เดิมครับผมได้ใบแดงได้จุดโทษครับผมแจกอย่างเดียวผมกองหลังของเรา เราโฮดิ้งเกม เมื่อคืนที่ผ่านมาก็โชว์เก่าใช่ผมจะไปทำตุกติกใส่ ซองฮึงมิน อย่างที่เราทราบวันนี้ผมซองฮึงมินเนี่ยเป็นนักเตะที่ ฉลาดนะครับ จังหวะที่โดนคู่แข่งเข้าปะทะเนี่ย ลูกที่บางครั้งอาจจะไม่ฟาวมากเขาก็สามารถที่จะ พลิกโอกาสตรงนั้นนะผมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะฮะก็คือ เก่งนะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าลูกที่ทางล็อบโฮดิ้งทำฟาวนั้นคือ ถ้าพูดตามภาษาบ้านๆชาวบ้านของเราคือโง่ฮะ สมควรแล้วนะฮะไปยกศอกยกแขนซะขนาดนั้น แล้ววิธีของลูกบอลเนี่ยก็ไม่ได้จะทำอันตรายอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าทางการเปิดบอลของทางฝั่งสเปอร์นั้นโด่งไปด้วยซ้ำนะครับ กลายว่าตื่นตระหนกตื่นสนามเองนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงครับผมสำหรับตอนนี้อาร์เซนอล สถานการณ์นักเตะกาเบรียลก็บาดเจ็บ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปเอานูโน่ ตาวาเรสเข้ามาเล่นแทน แล้วก็เกมนัดนี้นะผมล็อบโฮดิ้งก็โดนใบแดงด้วยเกมนัดหน้าก็ต้องโดนแบน ตอนนี้อาร์เตต้าออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมครับว่าหวังอย่างยิ่งครับผมนักเตะเซนเตอร์แบ็กอย่างทางกาเบรียลมาเยสเนี่ยจะไม่บาดเจ็บอะไรมากมายรวมไปถึงทางเบนไวท์เนี่ยก็ขอให้ ฟิตสมบูรณ์นะครับผมเพราะ ต้องมาเจอทางนิวคาสเซิลในคืนวันจันทร์นี้ด้วยนะฮะเตะคู่สุดท้ายอีกแล้วครับท่าน ในสุดสัปดาห์นี้นะฮะเตะคืนวันจันทร์ Monday Night ครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงผมมองว่านักเตะที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ในเกมเมื่อคืนนะผมอาจจะบอกว่าทำไมต้องว่านักเตะผมสมควรว่านะฮะเพราะเราเห็นกันอยู่นะผม เล่นไม่ดีเลยครับผมสำหรับผลงานส่วนตัวนะฮะนี่ฮะ จับมือแล้วไปด้วยกันครับผมพี่เบิร์ดฮะ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันครับ ล็อบโฮดิ้งเบอร์16แล้วก็ เซริสเลสเบอร์17ครับ16 17ครับผม คือตรงนี้ก็เป็นข้อความทวิตเตอร์จาก AFC Staff นะครับผมก็เป็นช่องทางทวิตเตอร์ที่มีการเก็บข่าวมีการรายงานข่าวมีการพูดถึงเกร็ดต่างๆเกี่ยวกับสโมสรอาร์เซนอลก็บอกว่าอย่าตระหนกตกใจไป ความหมายในการจับภาพจับมือตรงนี้เนี่ย ก็คือสู้ทุกอย่างนั้น2เกมที่เหลือเนี่ยการเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นอยู่ในมือของเรา คืออยู่ในมือของเพื่อนๆครับผมไม่อยู่ในมือของพวกเองทั้งสองนะฮะ คือไม่ไหวเลยครับผมสำหรับทางล็อบโฮลดิ้งก็สมาธิเสียผม ไปโชว์เก๋าจะไปทำฟาวเขาไม่ดูตัวเองไม่ดูสังขารตัวเองนะฮะ คือต้องเล่นบอลแบบชาญฉลาดนะผม ปกติล็อบโฮลดิ้งเนี่ยก็เคยเล่นลูกตุกติกกับทางดีโก้คอสตาใช่ไหมครับกองหน้าจอมโหดของเชลซีในยุคนั้นนะฮะก็มีการไปเล่น จังหวะแรงๆครับผมหรือแม้กระทั่งนัดล่าสุดที่เจอทางเชลซีเนี่ยก็มีจังหวะที่ไปเล่นหนักๆจนทางลูกากูล้มแล้วก็ลอยไปนะฮะ ก็ดูเหมือนว่าจะติดประมาทไปหน่อยครับผมสำหรับล็อบโฮลดิ้งอีกคนนึงคือทางซิริสเลสนั้นเป็นนักเตะที่บุกได้ดีฮะอย่างที่ผมรายงานไปบุกได้ดีเล่นเกมบุกได้ดีแต่จังหวะที่โดน pressing เนี่ยจะเป็นนักเตะในแผงหลังที่ดูจะตื่นตระหนกมากกว่าผู้เล่นคนอื่นนะฮะจ่ายบอลเสียจ่ายบอลมั่วซั่วมากผมสำหรับทางซิริสเลสนะฮะการเปิดบอลในจังหวะเกมบุกก็เปิดมั่วซั่วฮะเปิดไม่เรื่องไม่ราวครับผมมองว่าทั้งสองคนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ล็อบโฮลดิ้งเนี่ยขายไปเลยฮะ เอาวิลเลียมซาลิบากลับมาเล่นแทนส่วนทางซิริสเลสเนี่ย ถ้าปล่อยจะก็ปล่อยครับผมแต่ตอนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงว่าตัวนักเตะนั้นอยากจะอยู่ต่อกับทางอาร์เซนอลนะผม ไม่อยากย้ายทีมนะฮะ ไม่อยากย้ายก็ไม่เป็นไรก็เป็นอะไรไปนะฮะ ก็ต้องหา อะไรแบ็คขวามาช่วยงานทาเกโรโทมิยสุนะฮะไม่รู้ว่าหัวจะออกที่ใครนะครับผม คือไม่ไหวแล้วครับผมสำหรับนักเตะอย่างทาง ซิริสเลสครับ สงสารเพื่อนๆร่วมทีมครับผมเล่นแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ทำฟาวล์ในจุดโทษด้วยจะไปโหม่งอะไรขนาดนั้น ไปเบียดปะทะอะไรขนาดนั้นจะไปตุกติกอะไรขนาดนั้นนะฮะขอบ่นหน่อยนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับผมเกมเมื่อคืนอดหลับหลับตานอนมาดูตื่นมาดูแฟนบอลทั่วโลกตื่นมาดูเรียกไทยยิ่งแล้วใหญ่ฮะผม 1:45 นตื่นมาดูแล้วมาเจอเกมพวกนี้ผมมองว่าเสียสุขภาพจิตนะฮะแทนที่จะเป็นวันหยุดที่สวยงามมาผมเช้าวันนี้กลับกลายเป็นว่าจะต้องมาหาปี๊บคุมนะฮะเพราะก่อนเริ่มเกมเนี่ยผมก็มั่นใจเลยว่าอาร์เซนอลนั้นน่าจะไม่แพ้นะผมอย่างน้อยขอแค่เสมอนะฮะกลับกลายเป็นว่าโดนถล่มเละ 3-0 ครับจุดเปลี่ยนก็คือจะบอกใบแดงของทางล็อบโฮลดิ้งแล้วการแจกจุดโทษของทางเซริโซเลสครับ เมื่อมาดูบทสัมภาษณ์ของทางมิเกลต้าหลังจบเกมครับผมเขาก็บอกว่า ถ้าเขาพูดทุกสิ่งอย่างออกไปเนี่ย ในความคิดของเขากับเกมในวันนี้เนี่ยพูดถึงการตัดสินของกรรมการรูปแบบเกมที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวจะโดนแบน6 เดือนเลยนะฮะ ผมคิดว่าถ้าผมพูดอะไรออกไปเนี่ยผมอาจจะต้องถูกแบนยาวนานถึง6 เดือน ก็คือน่าจะเป็นความคิดเหมือนกับพวกเราครับผมมองว่ากรรมการเกมนัดนี้เนี่ยดูเหมือนจะ ตัดสินใจไวไปหน่อยผมนกหวีดหวานเหลือเกินนะฮะ อะไรนิดอะไรหน่อยน่าจะปล่อยให้เกมมันผ่านไปนะฮะ ตักเตือนก็ได้ผมลูกของทางเซริโซเลสหรือแม้กระทั่งถ้าให้จุดโทษเซริโซเลสไปแล้วเนี่ยใบเหลืองที่2ของทางล็อบโฮลดิ้งเนี่ยก็น่าจะมีการตักเตือนกันก่อนนะครับ ตอนนี้อาร์เซนอลก็เสียสถิติในการป้องกันลูกได้ประตูจากการเตะมุมของทางฝั่งคู่แข่งเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะ2นัดติด2เกมที่ผมเสียไป2ลูกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อของผมสำหรับทาง อาร์เตต้าอาร์เซนอลครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสถิติก็เลวร้ายมากๆผมเป็นทีมที่ได้รับใบแดงมากที่สุดสูงถึง14ใบครับ คือไม่รู้ว่าชอบติดใจค่ายทหารไหนหรือเปล่านะฮะ เรียกติดเรียกเข้ากรมเป็นว่าเล่นครับผมตอนนี้กองหลังก็จะไม่เหลือแล้วนะฮะ จากนั้นครับเราจะมาดูตารางการแข่งขัน2นัดถัดไปของ2ทีมในกรุงลอนดอนอย่างทางสเปอร์และก็อาร์เซนอลนะครับว่า จะมีความเป็นไปได้ขนาดไหนในการที่จะพาทีมของตัวเองนั้น ได้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับผมอันดับ3ไม่ต้องไปหวังครับผมมองว่าทางเชลซีนั้นจับจองสัมปทานอยู่แล้วนะครับก็ต้องมาแย่งชิงอันดับ4ครับผมระหว่างอาร์เซนอลและก็ทางสเปอร์ ตอนนี้อันดับ4ครับผมอาร์เซนอลมีอยู่66คะแนนครับอันดับ5 ทางด้านสเปอร์ครับผมมีอยู่65คะแนนอาร์เซนอลนำหน้าสเปอร์อยู่1แต้มแข่งเท่ากัน2นัดถัดไปครับผมอาร์เซนอลเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้งานหนักมากๆนะฮะเพราะว่าจะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็ปิดท้ายฤดูกาลนะผมนัดสุดท้ายในเกมที่เล่นในบ้านเจอกับทางเอเวอร์ตันทางเอเวอร์ตันนี่ก็เป็นทีมหนีตกชั้นนะครับสู้เต็มที่อย่างแน่นอนฮะ ส่วนทางนิวคาสเซิลก็เป็นทีมที่อยู่ในช่วงเข้าฝักเข้ารอยนะครับผมเข้ารูปนะฮะเริ่มเป็นทีมที่มีจังหวะการเล่นที่ลงตัวมากขึ้นส่วนทางสเปอร์ผมก็ไปเจอทีมที่ตกชั้นอย่างทางนอริช รวมไปถึงทีมอย่างทางเบอร์ลี่ด้วยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าทางสเปอร์นะฮะน้องไก่ไก่เดือทองเนี่ย เจองานง่ายมากกว่าอาร์เซนอลหลายโขเลยครับ ไม่รู้อาร์เซนอลจะทำได้หรือเปล่านะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ สู้ไปด้วยกันครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมหลังจากนี้นะฮะ เชียร์ไปด้วยกันครับ จากนั้นนะผมหลังจากพูดความรู้สึกหลังจบเกมนะครับผมเราจะมาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นการผ่อนคลายหรือว่าซ้ำเติมให้ปวดหัวมากกว่าเดิมครับล่าสุดนะครับผู้จัดการทีมโอลิมปิกมาร์เซยอย่างทางจอร์จซามโปลีนะครับพูดถึงกรณีของทางวิลเลียมซิบานะครับว่า ผมเองเนี่ยต้องการเก็บนักเตะอย่างทางวิลเลียมซิบาให้อยู่กับทีมต่อไปนะในฤดูกาลหน้าเพราะเขาเป็นนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเราณขณะนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยวิลเลียมซิบาหรือว่าอาร์เซนอลผมไม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นณขณะนี้ เอาง่ายๆผมนักเตะทางวิลเลียมซิบานั้นเนื้อหอมเหลือเกินมีหลายสโมสรให้ความสนใจนะผมอย่างทางลีกอิตาลีเนี่ยก็มีเอซีมิลานนะผมมีข่าวลือข่าวแว่วมานะฮะส่วน โอลิมปิกมาร์เซยเนี่ย สังกัดที่ยืมวิลเลียมซิบาไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ก็อยากจะเก็บวิลเลียมซิบาให้กับทีมต่อไปด้วยนะครับ ผมมองว่าอาร์เซนอลณขณะนี้ผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยปล่อยโรบโฮลดิ้งเก็บวิลเลียมซิบาให้อยู่ทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปผมสำหรับตอนนี้นะฮะจบจากข่าวของวิลเลียมซิบาผมไปกันต่อครับอันนี้ก็เป็นข่าวอีกคนหนึ่งก็คือนักเตะทางวิกเตอร์โอซิมเฮงนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่านักเตะเนี่ยโอเคชื่นชอบขอเลือกอาร์เซนอลหากมีการย้ายทีมไม่ไปนิวคาสเซิลแต่ล่าสุดนะผมนักเตะก็ออกมาพูดนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการอยู่กับทีมนาโปลีต่อไปฤดูกาลหน้า บทสัมภาษณ์มีการพูดถึงว่า ผมต้องการที่จะสานฝันของผมให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าอีกหลายต่อหลายปีผมชื่นชอบในผู้จัดการทีมของเราอย่างทางลูคาซิโน สปาเลตตินะผมอยากจะอยู่ช่วยงานเขาผมจะบอกแฟนบอลนาโปลีทุกคนนะในฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะสู้เพื่อคว้าถ้วยรางวัลมาให้ทีมอีกครั้งเราจะทำมัน แล้วก็คิสแฟนบอลนาโปลี นี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของทางวิกเตอร์โอซิมเฮงฮะถ้าออกมาพูดแบบนี้ผมมองว่าไม่ย้ายทีมแน่นอนครับผมก็ต้องหากองหน้าคนต่อไปอีกแล้วครับท่านแต่ถ้าดูจากข่าวมูลค่าค่าตัวของทางวิกเตอร์โอซิมเฮงเนี่ยผมก็มองว่าแพงเกินไปครับผม80ล้านยูโรมันสูงเกินไปสำหรับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บกวนแล้วก็ต้องใส่หน้ากากใช่ไหมครับผมใส่แมสใช่ไหมฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครครับผมมองว่า อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผมตอนนี้เพราะนักเตะแต่ละคนที่อาร์เซนอลอยากจะดึงเข้ามาร่วมทีมเนี่ยขอเงื่อนไขอย่างเดียวครับผมขอเงื่อนไขที่ว่าฤดูกาลหน้านั้นอาร์เซนอลจะต้องไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้และตอนนี้อะไรก็ไม่อยู่ในมืออาร์เซนอลแล้วนะครับ 50-50 ครับผม เพราะอย่าลืมครับว่า2เกมถัดไปเนี่ยสเปอร์เจอเกมง่ายกว่าเรานะครับก็ต้องไปตามแช่งตามเชียร์ให้กับทีมที่เจอทางสเปอร์นั้นโชว์ฟอร์มดีนะครับผมเล่นสู้ตายถวายหัวฮะไม่รู้ว่าคำภาวนาคำอธิษฐานของพวกเราเนี่ยจะเกิดผลหรือเปล่านะครับ จบจากข่าวของทางวิกเตอร์โอซิมเฮงครับผมไปกันต่อครับอันนี้ก็เป็นข่าวของทางราฮิมเซอร์ลิงจากการรายงานของทางเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าวฟุตบอลตลาดซื้อขายนักเตะสายฟุตบอลอาร์เซนอลนะผมสายปืนโตปืนใหญ่นะฮะเปิดเผยว่าตอนนี้ผมราฮิมเซอร์ลิงนั้นไม่สนใจย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตัวนักเตะนั้นมีการพูดคุยกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วในการขยายสัญญาออกไปอีกนะครับ <laughs> ก็กลายเป็นว่า นักเตะนั้นน่าจะอยู่กับทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปแล้วก็มีการพูดติ่งนิดนึงนะครับว่าหากตัวเขาเองเนี่ยมีการย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ก็ขอมาย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งสเปอร์นะผมขอย้ายไปเล่นในลีกใหญ่ๆต่างแดนมากกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เก่งมากมายขนาดนั้นนะตัวเล็กด้วยผมมองว่าไม่มาก็ไม่ต้องมาผมนักเตะไม่ใจเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงเนี่ยไม่ต้องมานะฮะ ก็ตัดไปอีกหนึ่งครับผมสำหรับข่าวของทางราฮิมเซอร์ลิงครับ จบจากข่าวของทางราฮิมเซอร์ลิงครับผมทิ้งท้ายด้วยอะไรครับผม ก็คือภาพที่ กัปตันไร้ปลอกแขนอย่างทางกาดิชาก้าแล้วก็ว่าที่กัปตันลูกกาน่าอย่างทางมาติโอเนกาดนั้น ออกมาปรบมือ ให้กำลังใจแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ในสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ ขอปรบไม้ปรบมือผมคือสู้ต่อไปครับผมพวกเราต้องสู้ต่อไปเพราะสิ่งอย่างนั้น สามารถเกิดขึ้นได้นะครับขอให้เราพยายามครับผม ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนะฮะให้กำลังใจกันต่อไปครับ สู้กันต่อไปครับผมแฟนบอลอาร์เซนอลนะฮะ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับอาจจะไม่ใช่ข่าวที่ดีมากมายครับผมสำหรับวันนี้ก็ยังไงต้องเชียร์กันต่อไปครับผมถ้าเพื่อนชอบในหาข่าวครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ไปด้วยกันครับผมอันดับ4ต้องเป็นของเราครับ